สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตานะคะ และตอนนี้เองนะคะน้องเตงก็อยู่ที่มอนะคะ ทุกคนก็วันนี้มีเรียนนะคะ แล้วก็ในช่วงที่ว่าอ่าหยุดนะคะแบบหยุดคืออาจารย์ก็แบบ อ่าในช่วงที่แบบว่าอาจารย์ยังไม่ได้ขึ้นห้องนะคะ มีเวลาเหลือนะคะน้องเตงก็เลยจะมานั่งนะคะเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ พอดีว่าเห็น เอฟ ซี หลายคนถามกันเข้ามาว่าเอ๊ะน้องตุ๊กตามาเรียนที่ไทยมีความรู้สึกยังไงบ้างใช่ไหมคะว่าเอ๊ะมาเรียนที่ไทยมาเรียนที่มหาลัยนี้ทำไมถึงเลือกเรียนมหาลัยนี้ แล้วตั้งแต่เรียนมานั้น เป็นยังไงบ้างได้ความรู้อะไรบ้างนะคะ ตอนนี้ก็นั่งอยู่ที่หน้าสระน้ำนะคะ ทุกคนก็อากาศมันดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าแถวนี้ก็จะแบบมีที่นั่งให้สำหรับแบบว่านิสิตหรือว่าใครที่แบบว่าอยากจะมานั่งชิลๆนั่งอ่านหนังสือดูวิวบรรยากาศ แล้วก็มาให้อาหารปลาก็สามารถให้ได้ค่ะ ก็อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ เริ่มแรกเลยในการที่มาเรียนที่มหาลัยนี้นะคะ ก็ได้รู้จักที่ว่าเป็นอ่า หลายๆ ตอนที่หนูก่อนที่จะมาเรียนที่ไทยใช่ไหมคะก็จะแบบหนูก็ได้มีการถ่ายทำคลิปลงใน YouTube แล้วก็ลงในช่องบอกว่าเอออยากหนูก็อยากจะมาเรียนที่ไทยมีโอกาสเงี้ยค่ะ แล้วพอแบบ พอได้ลงคลิปนั้นๆไป แล้วก็มีหลายๆคนได้แบบแนะนำมหาลัยนี้มา แล้วก็ได้แนะนำหลายๆ มหาลัยมานะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นมหาลัยอื่น ๆนะคะ ที่เป็นของอ่า มหาลัยอื่นๆที่แบบแนะนำให้ไปเรียนนะคะ แล้วก็หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดความชอบอะไรในมหาลัยนี้ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ในการตัดสินใจครั้งนั้น คือมันไม่มีคำว่าถูก แล้วก็มันไม่มีคำว่าผิดในการที่ว่าเราจะตัดสินใจที่จะเลือกเรียนอะไรค่ะ ด้วยความที่ว่ามันเป็นสิ่งที่ปรารถนาในสิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่หนูต้องการในการที่อยากจะมาเรียนต่อที่ไทย แล้วพอวันหนึ่งหนูได้มาเรียนต่อที่ไทยจริงๆอะค่ะ มันเป็นอะไรที่มีความสุขคล้าย ๆ แบบว่าตอนเด็กได้มีความฝัน อ่ะอยากที่จะมาเรียนที่ต่างประเทศ ไม่ว่าประเทศนั้นๆจะเป็นประเทศไหนก็ตาม ก็ถือว่าดีสุดท้ายแล้วก็ทำได้นะคะทุกคนเนาะ แล้วก็ได้คำแนะนำได้ความรู้จาก เอฟ ซี ทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนลาวคนไทย แล้วก็คนต่างประเทศที่ได้เข้ามาดูเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้คำแนะนำแล้วก็ได้ตัดสินใจมาเรียนที่นี่ค่ะ ซึ่งมาเรียนที่นี่แรกๆนะคะ ทุกคนยอมรับว่าในการเรียนที่ประเทศไทยนะคะ ก็แรกๆเราอาจจะยังปรับตัวไม่ค่อยได้ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ประทับใจแล้วก็ประทับในการปรับตัวได้ง่ายขึ้นในการอยู่ที่ดีขึ้นก็คือ การที่ว่าได้เจอผู้คนไทยที่คอยช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสารเรื่องของภาษาในการใช้ เพราะว่าเรื่องของภาษาไทยก็จะมีเป็นภาษาที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะทุกคนคือมันเป็นภาษาที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนรายละเอียดค่อนข้างเยอะ แล้วก็เรื่องของการใช้ภาษาอย่างเงี้ยค่ะวรรณยุกต์หรือว่าแม่กงแม่กล <coughs> อย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนก็จะแบบ เรียนยากกว่าภาษาลาว ภาษาบ้านของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะแต่ก็ดีตรงที่ว่าคือมาเรียนแรกๆคือเราอาจจะยังไม่รู้อะไรนะคะแล้วแบบพอได้มาเจออาจารย์ที่แบบว่าคอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาเพื่อนๆที่เป็นคนไทยหรือว่าที่เป็นต่างชาตินะคะคือหนูชอบตรงนี้ที่เนี่ยดีตรงหนึ่งที่ว่าคือมาเรียนที่เนี่ยทุกคนตั้งแต่ประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้มาทุกอย่างคือ มันไม่ได้แค่ความรู้เท่านั้นค่ะทุกคนคือได้ทั้งความรู้ที่ควบคู่ไปกับคุณธรรมคำว่าความรู้คือการใช้ชีวิตและความรู้และเราสามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะเราสามารถที่จะเอาความรู้ที่เราเรียนรู้ได้เช่นเราเรียนสายภาษาเราเรียนสายไหนคณิตศาสตร์ไหมหรือว่าเรียนจิตตะไหมอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้แล้วก็สามารถที่จะเรานำในสิ่งความรู้ที่เราได้เรียนรู้มาไปหางานทำไปต่อยอดให้กับอนาคตและชีวิตของตัวเองได้ค่ะและส่วนอีกเรื่องก็คือคำว่าคุณธรรมคุณธรรมนี่คืออะไรส่วนมากคนภายนอกคนที่ยังไม่เรียนรู้อาจจะยังงงๆว่าเอ๊ะคุณธรรมนั้นคืออะไรคุณธรรมใช้กันยังไงมันทำไมถึงเรียกคุณธรรมคือคุณธรรมเนี่ยค่ะทุกคนคือหลายๆคนแบบอาจจะยังแบบยังไม่พบในจุดๆนั้นอาจจะยังไม่พบยังไม่เข้าใจใช่ไหมคะซึ่งตอนแรกหนูก็งงว่าเอ๊ะ อันนี้หนูก็ไม่รู้เอ๊ะหนูก็งงว่าคุณธรรมมันคือยังไงคือจริงๆแล้วคุณธรรมมันก็อยู่ที่ตัวเราเลยค่ะคุณธรรมมันอยู่ที่ตัวเราการประพฤติของตัวเราตัวเราก็คือตัวเราก็คือจิตของเราในการใช้ชีวิตคือตัวเราคือแบบคุณธรรมเนี่ยค่ะทุกคนคือมันสอนให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาการใช้ชีวิตคือบางคนอาจจะมองว่าเออเราไม่ได้นับถือศาสนาพุทธแล้วทำไมต้องแบบอะไรคือ บางคนบางคนใช่ไหมคะบางศาสนาบางประเทศอาจจะไม่ได้นับถือศาสนาพุทธแต่คำว่าถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้นับถือศาสนาพุทธแต่คำว่าคุณธรรมมันก็อยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นเลยค่ะมันไม่ได้แปลว่าเอ๊ะคุณธรรมต้องเป็นศาสนาพุทธแต่ว่ามันต้องอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นเลยค่ะทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราแล้วก็การที่ได้มาเรียนที่เนี่ยได้รู้ถึงคุณธรรมได้รู้ถึงตัวเรารู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เรารู้ว่าเอ๊ะตอนนี้เรากำลังทำสิ่งนี้อยู่นะตอนนี้เรากำลังเศร้าตอนนี้เรากำลังร้องไห้ตอนนี้เรากำลังแบบ มีความสุขว่าตอนนี้เรากำลังแบบปลาบปลื้มในสิ่งที่เราเห็นตอนนี้เรากำลังแบบเออตอนนี้หนูกำลังนั่งอยู่ตรงนี้นะหนูกำลังเล่าให้ทุกคนฟังนะว่าหนูกำลังแบบจะมาเล่าให้ทุกคนฟังอ่ะทุกคนกำลังดูอยู่เงี้ยอ่ามันประมาณเนี้ยค่ะทุกคนซึ่งมันกำหนดให้รู้ตัวเราอยู่แบบตลอดว่าเฮ้ยสิ่งเนี้ยนะคือสิ่งที่เรากำลังทำว่าเราก็ควรที่จะคิดว่าเฮ้ยสิ่งนี้นะคือแบบเราควรทำไหมมันดีหรือยังหรือว่าคือคำว่าดีของแต่ละคนไม่เหมือนกันใช่ไหมคะเพราะว่าทุกคนอะเติบโตมาในคนละแบบถูกเลี้ยงดูมาในคนละอย่างกันบางคนบอกว่ารวยหรือไม่รวยอย่างเงี้ยค่ะทุกคนซึ่งรวยหรือไม่รวยมันขึ้นอยู่กับความความที่ว่าเราพึงพอใจไหมเราพึงพอใจหรือยังอะค่ะทุกคนอันนี้ก็คือว่า ดีเขาดีเราไม่เหมือนกันชอบเขาชอบเราไม่เหมือนกัน เติบโตมาในคนละแบบนะคะ แต่หนูเชื่อว่าพ่อแม่ทุกคนหรือว่าใครๆที่ที่แบบบอกสอนลูกๆหลานๆมา หนูเชื่อว่าสอนสอนลูกๆหลานๆให้มาเป็นคนดีแน่นอนนะคะ ทุกคนและสิ่งนี้หนูก็อยากจะบอกทุกคนว่าการที่ว่าหนูได้มาเรียนต่อที่ไทยนะคะ เป็นการเปิดโลกกว้าง ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสังคมประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษาที่มาควบคู่กับคุณนะที่มาควบคู่กับวัฒนธรรมนะคะ คือมาเรียนที่ไทยใช่ไหมคะทุกคนคือหนูอะ ทุกคนอะเจอเรื่องราวที่ว่าเอ่อเราคิดตัวเราเองเนาะดีไม่ดีเราคิดเราเองใช่ไหมคะทุกคนเนาะคือบางคนอาจจะมองว่ามันดีแต่เราอาจจะมองว่ามันไม่ดี คือคำว่าดีและไม่ดีอะคือเราคิดเองทั้งนั้นเลย มันเป็นคำเอออเองของตัวเราว่าเราคิดว่าเออเนี่ยดีนะ เออเนี่ยไม่ดีนะ แล้วคนอื่นเขามองว่าเออเนี่ยดีนะเนี่ยไม่ดีนะบางคนอาจจะคิดตรงกันข้ามกับเราอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะแต่สุดท้ายแล้วนะคะ ไม่ว่าเราจะเรียนอยู่ที่ไหนหนูจะเรียนอยู่ที่ไหนก็ตามแต่หนูก็เคารพ ในการที่ว่าเรื่องของกฎหมายการใช้ชีวิตการเป็นอยู่ของประเทศนั้นๆด้วยค่ะ โดยรวมสรุปแล้วหนูก็รู้สึกประทับใจในหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับประเทศไทย โดยเฉพาะเรื่องของผู้คน เพราะว่าคนไทยนั้นคอยแบบให้กำลังใจอะค่ะทุกคน ซึ่งบางคนคือมาเรียนที่ไทยเจอคำถามมากมายเลยนะคะ เจอคำถามที่ว่าเป็นคำถามที่แบบว่า เอ่อมาเรียนที่ไทยใช่ไหมคะมาเรียนที่มหาลัยนี้แบบเจอคำถามมากมายว่า มาเรียนที่นี่ทำไม มาเรียนที่นี่เป็นยังไงบ้าง ก็โดนคำที่แบบว่า เออว่าให้ติพ้องบ้าง แบบเออ ก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคน ซึ่งในตรงจุดนั้นหนูก็แค่แบบบนโลกนี้มีคนเป็นหมื่นล้านคนตั้งเยอะตั้งแยะนะคะ ทุกคน หนูเองก็แค่เป็นเสี้ยวหนึ่งในนั้นนะคะ ทุกคนเนาะ หนูก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากเรื่องเรื่องของจุดนั้น เพราะว่า คนที่ชอบเราและไม่ชอบเรานะคะ ทุกคนมันก็มีหมดแหละ แล้วก็คนดีไม่ดีก็มีอยู่ทุกที่นะคะ ทุกคนเนาะอ่า แล้วหนูเองก็แบบ ไม่สามารถที่จะทำดีแล้วก็แบบให้แบบหลาย ๆ คนมาชอบตัวหนูได้ หนูก็เป็นตัวหนู หนูก็รู้จักตัวหนูว่าหนูเป็นยังไงอะไรยังไง หนูแค่รู้จักตัวหนูก็เพียงพอแล้ว หนูไม่สามารถที่จะกำหนดให้ทุกคนมารู้ว่าให้มาเข้าใจหนูให้มารักหนูต้องมาเอ็นดูหนูนะอย่างเงี้ยก็เป็นไปไม่ได้ ก็การมาเรียนที่ไทยก็ทำให้โตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ซึ่งมันไม่ได้แบบความรู้ที่ควบคู่ไปกับคุณธรรม อย่างน้อยๆก็ เราสามารถที่จะมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะในการเรียนที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไม่ว่าจะเรียนคณะไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเรียนสาขาไหนก็ตาม จะเรียนที่คณะมนุษยศาสตร์ไหมหรือว่าจะเรียนที่คณะพุทธศาสตร์ไหมหรือว่าจะเรียนคณะมนุษย์คณะอ่า ครุศาสตร์ไหมหรือว่าคณะสังคมศาสตร์ไหมนะคะก็เรียนที่มหาลัยนี้นะคะ ก็มีหลายสาขาให้เลือกเรียน แล้วก็มีหลายคณะ แล้วแต่เราจะเลือกที่จะเรียนนะคะ ทุกคนส่วน การใช้ชีวิตก็คือถือว่าดีเพราะว่ามีหอในมหาลัยให้ด้วย ก็คือมีหอหญิงเป็นของคฤหัสถ์ชายแล้วก็คฤหัสถ์หญิงด้วยค่ะ แล้วก็ของมหาอ่าของหอที่เป็น อินเตอร์ซี อินเตอร์บีที่แบบเป็นของ อาพระสงฆ์ท่านนะคะ ทุกคนก็เรียนที่นี่นะคะ คือดีตรงที่ว่าเราสามารถใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างอิสระเลยค่ะ ทุกคนเพราะว่าไม่ต้องกลัวบางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่ต้องอายเนาะหนูเองก็เรื่องก็อายๆเรื่องของการใช้ภาษาที่เป็นของอ่าภาษาอังกฤษใช่ไหมคะแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญคือสามารถใช้ภาษาอังกฤษได้กับเพื่อนๆ เพราะว่ามีหลาย ๆ ประเทศที่แบบว่ามาเรียนที่นี่ด้วยค่ะทุกคนแต่ก็เป็นสิ่งที่ดีงามที่ได้มาเรียนที่นี่นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กตาทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย